เออพี่มีอะไรพี่ นู่นนู่นพี่ผู้สาวตรงนู้นนู่นยืนผู้เดียวนู่นพี่นู่นนะ เออ เออแล้วที่นั่งกูก็ไม่มีสุดยอด พี่มีอะไรเนี่ยว่ามีอะไรไหน
อืม โอ้ย
พี่พูดดิพี่มีอะไร
อืม
พี่มีอะไรโอ้โหมีอะไรครับผม หนูกินหัวพี่แล้วเนี่ยพี่อร่อยมากจริง พี่บอกกับหนู
เออ
ว่าพี่มีอะไรอ่ะ
<laughs> เฮียนี่ตั้งชื่อในเกมว่าเมียใต้บา
เอ้ยคำว่าสองด้วย ทา บาทาที่มาจาก อ๋อบาทาที่แปลว่าตีนน่ะเหรอ ไม่จริงอ่ะพี่กลัวเมียแน่เลยพี่ตั้งแบบเนี้ยจริงพี่กลัวเมีย พี่มีอะไรอ่ะ
พี่ชาย
พี่มีอะไร
ผมตามผมตามหาพี่ได้แล้วเนี่ย19เท่ากันเลยพี่ พี่ตามมาเดี๋ยวผมพาไปหา ตามมา พี่ พี่หาพี่
พี่แอดหนูมาเหรออ๋อหนูรับแล้วหนูรับแล้ว
เอา พี่กูเนาะ ผมอุตส่าห์ตามให้พี่ กว่าผมจะหาเจอพี่ ก็เท่าพี่อะตามมาหายากมาก ตามมาตามมา ตามมา ไอ้แก่ ตามมาไอ้แก่
อ๋อ ผมนึกว่าผมเปิดไมค์อยู่
ตามผมมา
ใช่เมื่อกี้เปิดไมค์
โอ้โหแรงมากนะ พี่มีอะไรไหนพี่พูดกับหนูได้ไหมว่าพี่มีอะไร พี่มีอะไรอ่ะ
เร็วพี่เดี๋ยวเขาไปเนี่ย ผมอุตส่าห์ตามให้พี่ เพื่อตังค์20 บาทของผม ตามมาตามมา
ตาม ตามเงินเท่าไหร่นะ
เหรอชัดกว่าคนอื่นเหรอ
ตามมา
อ๋อ
ตามมาดิพี่ชาย พี่ไม่กลัว ตำรวจไปหาถึงบ้านเหรอพี่ เดี๋ยวเขาไปนะพี่
โทรศัพท์
โอ
โทรศัพท์แพงมันก็ต้องมีเล่น
้ยตายตาย
เนี่ย
กันบ้าง
ตาย
ตามพี่อีกนะ
นะ
ตามมา
สุดหล่อเล่นในคอมอ่ะเนี่ย
เนี่ยไม่ใช่เขาหนีแล้วนะ อ๋อยังอยู่ นี่ไงพี่ชายผมมาแล้วนี่พี่ พี่คนนี้พี่อัตราทัวร์ พี่เนี่ย19อะไรจีบเลยจีบเลย เพื่อตังค์20 บาทครับผม เอาเลยจีบเขาดิ เอ้ยพี่เอาดิ ผมอุตส่าห์หาให้พี่เนี่ยกว่าจะหาได้เอาเลย ล่อเลยพี่ เอาดิ
ว้า
ว้าวเอ้ยแต่งตัวคุ้นๆเหมือนจะรู้จักแต่ก็ไม่รู้จัก
ข้าไม่รู้จักเจ้า
นี่ไงกูกวนตีนไหมล่ะ
อย่าได้บังอาจมาบอกว่าเจ้ารู้จักข้า
ล่อเลยพี่ เอาเลยพี่ ผมเป็นกำลังใจให้พี่ หวังว่าพี่จะจีบติด หวังว่าพี่จะจีบติดนะพี่นะเอาเลยเอาเลย ถ้าพี่จีบติดผมก็จะได้20 บาท เอาดิ จบเลย จบเลย เอาดิ กว่ากูจะหาให้ได้ไอ้แก่ จีบดิ เอ้ยเอ้ยครับ เนี่ยสองคนเลยเนี่ย ไอ้แก่มึงจะเลือกใครมึงจะเอาทั้งสองไม่ได้ มึงหลายใจไม่ได้ไอ้แก่ อะไรนะ เอา ไอ้แก่เอาดิเลือกใครสักคนดิ มันเลือกยากขนาดนั้นเลยเหรอมึงเป็นเกย์เหรอไอ้แก่ อะ ไอ้เหี้ยพี่ชายกูไปแล้วไปเลยพี่ชายกู กูไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับพี่ชายกูและแม่ง ไอ้เหี้ยสาวกูทักไปหาแม่ง ตั้งแต่ตอนบ่ายไม่ยอมกูเลย ไอ้ห่า อะไรครับ ต้องการอะไรจากผมครับ ใจไม่มีครับให้คุณหมดเลยครับ
หัวแดงชอบนะคะ
ใครครับ
คนนู้นนะคะ
ไหนครับพาไปไหนครับ
เอ้า อิหยังล่ะ อิหยังล่ะสู
มากนะ ว่าไงพี่วิน พี่วินมอไซค์มีอะไรอ่ะ อ้าวพี่ยังไม่ออกอีกเหรอโอ้โห หนูว่าออกไปแล้ว
ยังไม่ ยังไม่ได้ออกเลย
พี่ ไปหาเด็กอายุ19พี่เหรอพี่ มอไซค์ไม่หาให้
เบื่อกินคนแก่เนาะกินเด็กดีกว่า
โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้
ไปเหอะ
ปวดหัว โอ้หนูไม่ใช่ดาราแต่พี่จะมาตามติดชีวิตดูอะไรอย่างเงี้ยแหละโอ้ยว่าไงพี่ชาย
เบื่อ
น้องชายพี่ไปไหนเนี่ย ว่าไงพี่แล้วน้องพี่ไปไหนอะ ไอ้ที่ใส่หมวกอะ ต้องไปยืนตรงไหนเนี่ย
นั่งนี่
อ๋อไปแล้วทำไมพี่ไม่ไปหาสาวมั่งอะ พี่ยังไม่ตอบหนูเลยนะ
อันพัดลมพี่ดังไหม
นะ
พัดลม
ใครพูดวะ
บูบี้เกิน
ไม่ได้
ฮะ พี่ได้ยินเสียงพัดลมหนูปะ
ไม่ได้ยินนะพี่ไม่ได้ยินเลย
ไปนั่งละ โอ้ยมัน10%แบบ เดี๋ยวหาแจกก่อน
เสียงโคตรดังเลยว่ะเสียงใครก็ไม่รู้
โอ้โห กำลังแจกอยู่เลยเด้งขึ้นไหมเนี่ย
เสียงใคร
อยากว้าวเลยอ่ะ นี่
เอ้ยปักทุงพี่ปักทุงปักทุง
หนูแจกบ้างแต่หนูแจกบ้างแจกฟรีบ้าง
ของพี่มีมาเดี๋ยวพี่แจกว้าวมั่งมา
<laughs>
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
หนูแจกไปแล้วไปส่องกันได้นะ
พี่
ไม่ได้น่ารักหรอกไปส่องดูได้
เหรอครับ พี่ชื่ออะไรครับพี่
พี่มีอะไรพี่พูดกับหนูได้ไหม
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ไหนไหนพี่พูดกับหนูตีพี่มีอะไรอะ พี่มีอะไรไหนพี่พูดกับหนูดิโอ้หนูกินหัวพี่ทั้งหัวหนูกินหัวพี่อะ
ไม่
จริงอร่อยมากเลยพี่หนูกินทั้งตัวแล้วเนี่ย
อ่ะ อุ้ยน้องน้องเป็นปอบเหรอ
ใช่หนูบอกพี่หนูกินเนี่ยพี่เห็นป้าหนูกินหัวเนี่ย
น่ากลัว
<laughs> ไม่ได้น่ากลัว มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจกวาร์ปหน่อยเฮ้ยเฮ้ยแจกวาร์ปหน่อย เฮ้ยแจกวาร์ปหน่อย
แจกวาร์ปเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้แจกไปแล้วไง
อ๋อแป๊บนะ
ชื่อยาวไปหน่อย
เรายิ่งชื่อ
พูดเสียงดีๆ
อยากได้
แมวจะ
ก็ได้
เชิญมาเดี๋ยวให้ในส่วนตัวได้
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่า อยากได้ออกจากเกมแล้วเชิญมาเดี๋ยวให้เป็นส่วนตัวเลย ว่าไงพี่ชายว่าไงว่าไง มีอะไรครับผมเนี่ย พี่ไม่พูดกับผมอะ ผมคุยคนเดียวแล้วเนี่ยตอนนี้หนูคุยคนเดียวจริง หนูคุยคนเดียวแล้วพี่ไม่คุยกับหนูเนี่ย ว่าไง
เอ้ยอยากโดนต่อยมวยว่ะมาดีมาดีอยากโดนต่อยมวยว่ะ
ว่า ไปเหอะไปต่อยคนเดียวเหอะจริง
อยากเจอกัน มาดีนี่มาดีเฮ้ยมึงใช้พี่บัวขาวไหมเนี่ย ไอ้บัวขาวต่อยมวยเปล่า
ว่ายังไงกันครับเนี่ย
ต่อยมวยเปล่ามาดีมาดี
กันนะ หัวละ หัวอร่อยมากบอกเลย กูเป็นปอบ ล่าสุดแบตเหลือ9%ได้ไงกูว่าแหละโอ้
ขยับมาหน่อยเสือ
ใครแม่งเปิดเพลงวะ
คนนี้หรือเปล่าที่เรานั่งด้วยอ่ะ ใช่ไหม
หัวเลยเดีย กินหัว อุ้ยพี่กระต่ายมานั่งละ
เอาไปไหนอ่ะ
ไม่มันเป็นอำเภอไง อำเภออยู่ร้อยเอ็ดอะพี่ พี่เลิฟ
เขาหาใครอ่ะ พี่หมวกพี่มีอะไรไหมเนี่ยหนูตั้งฉายาให้พี่แหละ มีอะไรกันนะพี่ มีอะไรกันเนาะ มีอะไรกันอะ หนูอายุ14หนูอายุ14อะไรนะ เมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะ อะไรวะ มันหายไวเกิน อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะพี่ พี่หมวกอะไรนะหมวกอาเหรอ มีอะไรเหรอพี่พี่มีอะไรกับหนู โอเคพี่มีอะไรกับหนูไหนพี่พูดมาสิพี่มีอะไรกับหนู พี่มีอะไรฮัลโหลโอ๊ย จักกับพิมพ์อะไรตะ กวยฮะฮะฮะ พี่มีอะไร พี่หมวกอาพี่มีอะไรเนี่ย โอ้ยเนาะ มีเอียง มีอย่างอะพี่
รู้ พี่มึงแค่เปิดนี้
หนูออกแล้วออกตามหนูปะ หนูออกแล้วพี่ออกตามหนูปะ ฮะมีอะไร เนี่ย อะ ไอ้เหี้ยอะไรวะ ใครอีกเนี่ยโอ้โห ง่วงกันหมดเลย พี่มีอะไร ฮะว่า อันเรียกกู ว่าไงพี่
เอ๋ นะ เดี๋ยวกูเอา เดี๋ยวกูเอาคนนี้
ฮะ
เดี๋ยวกูหาคนนี้ให้แก โอ้แก่ไปแล้วกูไปหาสาวดีกว่า ไปก่อนนะแกนะ
แรงมากอะ
ไปก่อนนะครับ บายบายบาย sorry
ติดจัดอะ แบบ ทิ้งพี่ชายเลยเนี่ยน่าสงสารโดนน้องทิ้ง <laughs> พี่น่าสงสารพี่โดนน้องชายทิ้งเนี่ย ไม่บอกหนูไม่บอกชื่อหรอกพี่บอกมาก่อนดิพี่ชื่ออะไร อ๋อชื่อแมน คนที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ใครวะไม่รับละกัน ขี้เกียจพิมพ์มากเปิดไมค์ได้ไหมขี้เกียจอ่านด้วย เมียใต้ บาทา บาบาทานี่แปลว่าชีใช่ปะ แล้วทำไมตอนกลางคืนไม่พูดอ่ะ คนที่บ้านนอนว่างานถึง ขี้เกียจเข้าอ่านอะ อ๋อ เมื่อกี้พี่ถามชื่อหนูใช่ปะ พี่แมน พี่ถามชื่อหนูใช่ปะ พี่หนูชื่อตุ๊ตู่ ฟังออกปะ หนูชื่อตุ๊ตู่ หนูพูดเล่นหนูพูดเล่นหนูพูดเล่น หนูชื่อมิว พี่เชื่อหนูด้วยอ่ะพี่เชื่อหนูด้วยเหรอ พี่เชื่อคนง่ายอ่ะ ขอโทษที่กวนฮะ ไม่ได้ตั้งใจกวนขอโทษครับ ขอโทษครับผม อะไรทำไมพี่ชายพี่ไม่ไป หาสาวที่น้องสาวพี่หาให้อ่ะ ไม่เป็นไรดีกว่าพี่ให้มันเป็นอย่างนี้แหละ พี่เรียกหนูน้องหนูไม่ชินเลยอ่ะ แบบเรียกแบบว่ามิวเฉยๆก็ได้ไม่ต้องมีคำว่าน้องอ่ะ ประตูยังไงไม่รู้ว่าหนูไม่ชิน ตรงนี้ชอบพิมพ์คุยแน่เลย <sighs> ง่วงตัว แต่ขี้เกียจขึ้นนอน ยังไม่นอนนะหนูขี้เกียจขี้เกียจนอนแต่ง่วงนะแต่ขี้เกียจนอน นอนก็นอนไม่หลับหรอก โอ้ยแต่ก็จะ โอ้ย สิ่งเลย ชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะ หมอน
นอนข้างล่างไม่ไหมไม่ขึ้นเลยข้างบนขี้เกียจ พี่เสียงพัดลมหนูมันเข้าไมค์ปะ
อะไรนะ
อ๋อเมื่อกี้หนูไปหยิบหมอนแล้วก็ หันพัดลมมามันเลยมีเสียงดัง ไม่อยากนอนพัดลมร้อนๆจะขึ้นไปนอนแอร์ก็ไม่ได้แม่ก็ ว่าอีกโอ้ ชีวิต โอ้เป็นแผลเจ็บอะ เฮียหนอ ไปแล้ว แล้วน้องชายพี่พี่ไม่เล่นกับน้องชายพี่เหรอ ฮัลโหลพี่แมนไม่เล่นกับน้องชายพี่เหรอ โอ้ญาติ แล้วพี่ไม่เข้าไปกับน้องพี่เหรอ น้องชายพี่แลตั้งใจหาแฟนให้พี่มากอะ โอเคครับงั้นสวัสดีครับพี่ นอนเมื่อไหร่อะ โอเคงั้นฝันดี โอเคครับฝันดีครับฝันดี ฝันดีครับพี่แมน